อยากจะทำอะไรไม่ต้องไปรบกวนใครถ้าหากมันดีก็ทำไปเลย,อยโอ้โหม่ไ้โสวัสดีครับสวัดีเป็นไงบ้างครับไปเจอตั้งนานเนี่ยเข้าใจดีครับ ไม่หนีเหรอไมเยนครับไม่หนีก็ได้แต่ว่าถามหน่อยได้ไหมอ่ะทิศทิ้เข้ามายังไงอ่ะอ๋อติดมากับรถเจ้าคุณปู่นะครับถ้าติดมากับรถคุณปูก็ต้องเป็นเป็นแฟนคุณปูสิครับทะลึ่งข้าเป็นเพื่อนเล่นเจ้าหรือใจเย็นครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะตั้งแต่เอามาใช้เนี่ยก็เห็นนั่งอยู่ในรถแล้วครับน่าสงสารนะครับสงสารเขาเลยครับ สงสาตัวเธอหนทิศหน้าตาก็ดีแต่งตัวก็ดีทำไมไม่หารถใหม่ๆใช้ละครับพี่น้องครับอืผมก็อยากได้รถใหม่เหมือนกันนะครับก็ซื้อสิครับพี่น้องครับแต่ผมไม่อยากเสียเงินก้อนนะครับแก็ไม่อยากถอนเงินเก็บนี่แหละครับทนหน่อยเดี๋ยวก็ชินนะครับขอเลียงแก้วขอรับน้องครับ อยากได้รถใหม่แต่ไม่อยากจ่ายเงินก้อนติดต่อกรุงสีนิวคาสินเชื่อเพื่อรถใหม่โทร0 2 7 4 0 7 4 0 0เจม่นยีังน้จะเก็บเงินก้อนไว้นอนกรบสบายๆแถมยังได้รถใหม่ป้ายแดงมาขับอีกด้วยนะครับกรุงสีนิวคา0 2 7 4์สองเถูกต้องครับทางอูดมีลูกค้ามาซ่อมรถไม่เห็นมีเลยนี่ขอรับ เป็นไงโดนผีหลอกน่ากลัวไหมมองทำไมอ่ะขอรับพูดมาแล้วกสิงอะไรนใช้หน้าไปไหมขอรับต่างท้องไปบ่อยแล้ว